ตื่นมามีแต่เรื่องกิน นะกินยังไงให้อยู่ได้นาน นะให้มี ร่างกายที่แข็งแรง มันก็ต้องกินผักเยอะๆ ผักก็ต้องระมัดระวัง นะครับแช่ด่างทับทิมหรือใช้น้ำยาล้างผัก วันนี้กินผัดเปรี้ยวหวาน เน้นผักเยอะๆใช้น้ำมะขามเปียก แค่เตรียม วัตถุดิบนี่ก็เป็นครึ่งค่อนชั่วโมงแล้วนะ นะครับผัดเปรี้ยวหวานผัก นะเจียวกระเทียม นะให้หอมก่อน นะจุดเตาแก๊ส ครับ ให้เหลืองเลยใส่หมูตาม ผักก็มี เยอะเลย นะเห็ดฟางแตงกวา ถั่วลันเตา มะเขือเทศนะผักกาดขาวปลีอะไรกัน ต้นหอม หอมหัวใหญ่พริกอ่อนซอยพริกใส่เยอะๆข้าวโพดอ่อน เนี่ยใส่ได้หมดผัก นะครับเอามาผัดให้สุกแล้วกันโอเคใส่ทุกส่วนที่มันแข็งๆไปก่อนนะมันจะสุกยากหน่อยนะตามด้วย เห็ดฟาง นะสุดท้ายเลย น้ำมะขามเปียก น้ำปลาไม่ต้องใส่ ใส่ซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสฝาเขียว พริกไทยดำ นะโขก นะความคกเลย ซอสน้ำมันหอย เนี่ยน้ำตาล หวานนิดนึง นะอย่ากินบ่อยนักนะครับเมนูนี้หวาน แบ่งใส่จานเนี่ยกินคนละจาน กินทิ้งกินเยอะนะ เนี่ยมีแต่ผักหมู เนี่ยใช้หมูสามชั้นนะฮะนิดหน่อยไม่มากนัก โอเคครับ